โอ้นี่นะคะดึกดื่นเที่ยงคืนนะคะไปส่งส้มโอ ไปกับแม่แหลมหนาวก็หนาวนะคะ18องศาอุ้ย หมากันละเห่า อุ้ยหนาว ได้มาแบดนะครับผมไปก่อนแล้วผม ก็แต่กลางเต็นท์ รถก็ตายเล่ไม่ตายเล่
เมื่อเท่านี้แหละความไหวนะ
บิดเถินไม่เถินมันดึกดื่นแล้วนี่ ป้ารถกระสาพปันเตา สุดเลยล่ะบางทรง ป้าดเย็นแต่
จะทุ่มแล้วนี่นะ
5 ทุ่มแล้วเด้อ
ลงหลายนาทีแล้วเนาะ
อืม
แบบคือเปิดไฟเนี่ยทำงานกลางคืนบอก
มาคนเดียวก็ไม่ได้เมื่อคนเดียวก็ไม่ได้ <laughs> โอ้บ้านแม่แปมเปิด ไฟไว้ผู้โด่งเลย
ยัง เรื่องมาแบบมาส่ง
<laughs> นั่นล่ะ โอ้ยดาวเด็ดดาวเด็ดดาวเด็ด
จักมกไปมกมาพอหาเพื่อนนะ
จักมาเบ็ดเพิ่นก็ดีมกคุณมกผี มกหาพุ่นเลยที่ไปดู บิดเร็วๆ <laughs> ฟ้าหนาวแท้
เย็นขนาด
โอ้เย็นเย็น
จักองศาแล้วนี่แม่นเลย16แล้วบอก
<laughs> มอเตอร์ไซค์ก็มีแต่ไฟ
ว่าพอจะได้สกูตเตอร์ได้สกูตเตอร์กันแล้วได้มาส่งคือเก่านั่นละ
<laughs> แม่นความขนาดมอเตอร์ไซค์ได้นี่สกูตเตอร์เห็นมันเบิดแบตเห็นเอาเลย <laughs> หนาวก็หนาวเนาะโอ้ย
<laughs> รู้แล้ว
รถเก๋งขี้หางก็หิเมา <laughs> มันยังไม่หนาว มีถือฝนพร้อม 2 กิโลนะคะไปส่งพี่โจโบนะ2 กิโลกับความหนาว17 องศาหรือ16 องศานี่แหละก็ไปข้างจนเส้น โอ้ย ผ้าห่มกะไปอยู่แต่เห็นมีเป็นผ้าห่มหนักๆอันนั้นนะไปหาซื้อผ้าห่มมือสองมายาย
อ้าวโอ้ยไปมื้ออื่นนี่ยังเราเละ
แวะแหละเบิ่ง <laughs> โอ้ยไปหาซื้อผ้าห่มมือสอง
โอ้ยผ้ามันเต็มตู้อยู่ ต้องไปหาไปผุดๆนะเนาะ
ผ้าเต็มตู้เพราะมันเป็นผ้าเบาๆนะมันเย็นได้
เออเย็นนั่นแล้ว
ไม่ได้ผ้าแบบหนา
อัน ผ้าเขาแจกผ้าค่ายผ้าผุดตะเกาเอาไปปาไว้อยุเถียงแล้วหนูกัดไปแหละ
ๆโอ๊ยถ้าบีว่าคนนึนมาแล้วอ้าวเอามาเพื่อหมาไหมมันก็หนาวเขาบอก เอามาเพื่อหมานอนเนอะ
เออยังล่ะ เก็บมาซัก
มันก็หนาวค่อยว่าละซักแล้วเพิ่นละปาดเสียมื้อนี้แหละโอ้ค่อยว่า ดีเอ้ยว่า มันว่าเมื่อหมานอนไหมมันก็หนาวเนาะก็ได้ปูให้มันนอนแหละ ก็แล้วก็คำแหงเอาผ้าห่มเพิ่นมาให้หมานอน
หลายหมาไปเข้าหนาวหมาบักติ้งให้มาบักติ้งแล้วไปนอนอยู่อัน
เออมัน แม่น
กงมะพร้าวแล้วมันเป็นขี้เหงอ
ค่อยน่ะ ได้หากะละมังแล้วเอาผ้ายัดเสื้อยัดเสื้อแล้วมันนอนกะละมังหั่นล่ะเฮานอนกะละมังมันอุ่น
สงสัย สงสัยกับมันซักมีดตัวนี้นะ
เออ นี่เราเดินขึ้นแล้วบ่
เออกำลัง
ตะเวนละเดินละดาวเลย
เริ่มเบาเหยาะว่าวันศิลป์บ่หมู่เอ้ยมื้อนี้
<laughs>
น่ะเขากรีดยาง
แล้วกรีดยาง ว่าเขากรีดยางแล้วนะ
เขาโทรมือก่อนนะ
โอ้
โทรมือ ลบนะเฮา
ขอเขาโทษมา เจ๊บุญเจ๊บุญเขากรีดยางโทษเมื่อนะเมื่อน้ำเขานะ
นะเขามาแล้ว
เขามาแล้วนะ เจ๊บุญ
ไม่ได้ยิน
<laughs> ได้เพื่อนโฮมทางแล้วนะ
มาจะ ได้หมู่เขาก็ไปส่งมากันก็ลงสุด
เออเริ่มส่งของโรงเรียนรีบลบมาโลด
มันมีหูเมือเถอะบ่
เออ รถคันนั้นโทรมาไปส่งของโรงเรียนแล้วที่มา มันมีหัวเมือดอก สุดสาแต่มันข่าวนี่ละมั้ง โอ้ยเป็นคอยซุปเปอร์เตอร์ละบินลอย หนาวหน่อยนี่นะฟ้าวมาฟ้าวหอด
16 องศากับการมาส่งพี่ส้มโอ ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ นอนหลับฝันดีทุกคนนะคะ บ๊ายบาย
เนาะครับ โอ้ยแนวสูงดีนะสูงคิด